สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทุกท่านกับรายการ FTL Channel กับเกม Line Cookie Run Adventure นั่นเองครับ วันนี้ผมก็เห็นว่า Line ก็ไม่ได้อัปเกรดหรืออัปเดตอะไรของ Cookie Run มาใหม่ ผมเลยสังเกตเห็นเพชรตัวเองว่า 100 กว่าๆแล้วก็เลยมาถลุงเล่นๆกัน เนื่องจากผมมี ตัวสุ่มสมบัติแค่ 11 อัน เราจะมาถลุง เซตใหญ่กันเลย 1 เซต เรามาเริ่มกันเลยครับที่เซตใหญ่ เรามาเริ่มกันเลย อ้าว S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  โอ้โห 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 ไอ้บ้า อะไรมันจะกากขนาดนี้ โอ้โห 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 สมบัติแต่ละอัน โอ้โห โอ้ย กากยิ่งกว่าเดิมอีก จะมีอะไรดีกว่านี้ โอ้โห แย่อะ งั้นเรามาปลุกใจด้วยการใช้นี้กันเลย ดูซิจะได้ไหม มีไหม ได้ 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 โอ้โห ไม่เอาดีกว่าอย่างเงี้ย ถ้ามาสุ่มแบบนี้อีกสัก10 อันครับ เอาเลยเลย เอาเลย เอาเลย เร็วๆ เอามา อีกรอบ นี่มาเอาดีๆหน่อย โอ้โห อีกสักรอบ โอ้โห จะร้องไห้แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอามาอีก5 อันมา โอ้โห เอามา เอา เต็มแล้วกล่องสมบัติ โอ้โห เห็นไหมล่ะครับสำหรับสิ่งที่ผมสุ่มวันนี้ก็ได้แต่หน้ากากจนจะมาขายหรือทำโรงลิเกได้แล้วเนี่ย โอ้โห สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกเลยที่ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้รายการ FTL Channel ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม